นี
จะได้ไปตบรางวัล
่
พอดีเลยหมอ
วันนี้ตายายสายลุยอยู่ที่วัด
เข้าใจย่างดังไหม เลยจะว่าดังดัง
แสนสุขสันติธรรม
เป็นรางวัล
หน่อยก็ใส่มากก็ได้
ทำน้ำยาขนมจีนเด้อพี่น้อง
ที่รางวัลผ่าน
มันยังไม่หดเลย
จะได้700
เอาใส่นี่ท่านใส่นี่
น้ำยาขนมจีน
800 บาท ไหน
ใช่
จานอาจารย์ไหน
มาดูกัน
ทำเล็กหน่อยมามาหลอกเพลงดาลำได้
นั่นน่ะตกไปกินแต่ตอนก็พอแล้ว
จะไปเลี้ยงที่สภ.
เนาะ
หนองบุญมาก
พอนะกินแต่ตอนก็พอ
ได้ทุกรางวัล
มึงมีลายนะใส่หมดเลยหมดเลยหน่อยหมดเลย
ใส่ว่าได้แหละ
หมดเลยเออบ้าน
เออเอาโอ้โอ้
นี่เนาะ
โอ้โอ้
มึงกินอะไร
ตอนจุกๆไปเลยเอาละ แซ่บแล้วบัดนี้
ลบทุกวัน700 ไหว ลำปังมาอะไรนะครับ ลำปังมาเล่นเพลงได้น้องสกายกันทุกเม็ด700สนุกสนาน
นี่แม่ครัวเด้อจ้าวันนี้ มาช่วยกันเนาะ
อันนี้หางมันนะ
เออ
ใส่เลยไหม
เออใส่เลยใส่เลย มันมีอยู่ที่ถุงนึงแล้วใส่อันนี้ไม่ใส่นั่น โบราณ โอ้ย
<laughs> น้ำหูน้ำตาไหล นี่แหละได้บุญหลาย
หลวงพ่อก็ไม่ได้เห็นดูฉันนักหรอก
ยายสาย
นี่แหละได้บุญหลาย
เดี๋ยวแต่ฉันบวชเป็นพระฉันจะไปเทศโปรดให้แกบ่อยๆฉันจะได้รางวัล
ฉันจะค่อยเป็นผู้รางวัล
โอ้
บ่อยๆ
เอางานเลยบวชไปเลย
เออ
ไปเลยบอก
แกก็เอา
เออ
ออกละ
โอ้
บวชตอนนี้เขาจะบอกว่าบวชหนีเมียไหมล่ะ
เออน่ะ มันก็ร้อนแหละ
ต้องโชคดีก่อนนะจึงบวชเนาะ
<laughs> นี่ ใส่กะทิ
ลอยวันมานี่
นี่
ต้องโชคดีก่อนนะครับ
ลอยวันมากว่านี้
ก็ดีงั้นแล้วยาย
ลอยวันมาจะได้
ดีงั้นเลย พอดีตะบาดลูก
ว่าจากลำ
อืม
พอดีตะบาดลูกที่มันตั้งให้มันแล้วมันไงมัน
จากหนู อีวันจะหากระโปรงชุดงามลำนาหนักทั้งหลาย
แล้วอะไรแล้ว
อืม ใครจะบวชที่ไหนก็บอกได้เด้อ เดี๋ยวยิ่งมาช่วยลำ
นี่ไปช่วยกินลาบ
เออ
ไปกินลาบ
มาช่วยลำ
ฉันก็จะใส่งานลำ
ยาขนมจีนโอ้โห
ยืม
ลงมาอยู่ตรงนี้สองมาไล่
ว้าว
นั่นเด้อไม่ตัก
งวดแล้วนั่น
สุดๆเลยพี่น้อง
ยืมไม่ได้ดอกมันไหนมัน
จะไปช่วยกินลาบ
มันใหญ่ยืมแต่มัน
อันนี้นั่น
เองเนี่ย
คนตัก
อืม
บ่ายกันดูวิดีโอก็ได้เลย
วันนี้ไม่มีใครถามหาตอนหรอกจ้าเพราะว่าใส่ตอนเยอะเหลือเกิน
ลองอ่านวิดีโอนั่นเลย
นี่
เราไปตามหาตอน
นั่นเดไม่ต้องถามหาเลยวันนี้ใส่แบบจุกๆไปเลยนี่
เนี่ยกูไม่ได้ต้มมดตับเอง
พอไหมหรอ
เนี่ยแล้วต้มใหม่ก็ได้
ต้มเอาหมอนี่ใส่นี่หมดเลย
พ่อไม่จะหาใส่ ไหนก็มากินก่อนแล้วก็จะโจ๊ะ
เราก็ค่อย
เอาตะแกไอ้เนี่ยของไอ้น้อยเอาตะแกรงมานั่นไปแล้วเอาหมอ
เลือดน่ะถ้าจะใจก็ต้มต้มแล้วก็ล่างออกมา
ล่างปาดใส่ทีหลัง
อยู่ในนั่นแหละอยู่ในถังนั่นแหละน้อยเลือดนั่นน่ะ
เขาหลอกเหรอดีแกเอากุญแจ
กุญแจอยู่ตรงนี้แหละ
นี่
คุณ
นี่
ขา
<laughs> เรียกพ่อ
ขามาไขลูกกุญแจให้เดินค่ะ
แกเอา
<laughs> ต้องเรียกพ่อใช่ไหม
หมู
ยังไวเนาะเออเขาพูดเพราะๆยังไว นี่
เร็วๆค่ะ
นี่นี่ดิเอ้ยต้องพูดเพอๆนี
อ๋อก็ต้องให้ประดมพูดเพราะไปค่ะ
่ใช่ จ้าโอ้ย
ต้องเมืองกันนะได้ยินเสียงย่าพูดนะไม่ได้ดอก
ก็รู้จักใช่เนาะ <laughs> โอ้ยคือ
ย่าต้องพูดเพราะ
ซีกันนี่ทำใจขาดเลยเนาะเออแม่ครัวพูดเพราะปานนี้คือจะทำกับข้าวอร่อยอยู่ดอกพี่น้อง
กินเลยปลาส้มอันนั้นมันเสียยัง
คือจะทำกับข้าวอร่อยอยู่ดอกจ้านี่วันนี้
มันอันนั้น เสียแล้วเสียนะมัน
ต้มจัก
เดี๋ยวเรา
โป่งมันโป่งมันโป่งมันนั้น
ก่อน บาด
อ๋อพศ25นี่นะ
ฮะ
บาดน่ะมัน โคตรมืดเนาะ
จ้ะ
6 เดือน 6 พศ25นี่
น้ำมาใส่
อันนี้พศ 24
เออ มันเป็นน้ำนั่นดอก
มันเด้อันนุ่นก่อฝันได้เลยคือกันเลยนี่
หน่อยอยู่อันนี้ มันเลือดนั่น
มีเลือดไก่ด้วย
หน่อยเลยเนาะ
ใครไม่ได้กินวันนี้เราจะเสียใจนี่
ตั้งมัดเลยนี่เอาไปมัดเลยนี่ชุดหลัง
วันนี้ตายายสายลุยก็
อะไร
ที่มีถุงที่เอามาตรงนั้นมา
จะไปกับเขาจ้ะ
เอาไป
นั่นไว้ใส่ถุงไว้ไม่รู้แล้วที่ว่า
จะไป เลี้ยงโรงทานที่สภ.
มันก็มีแต่แค่อยู่ในนี่
ถุงที่กูแช่ไว้
น้องบุญนาค
ใช่ แล้วหมูนั่นไม่รู้ว่ามันไปทางไหน
นี่ยายมุนก็จะไปกับหลวงปู่ด้วยเนาะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ด้วย นี่ทำบุญ
กลับไปไหนฉันยังอยู่
ก็เวลาอดจะได้ไม่อดเวลาจนจะได้ไม่จนนะ
นม
เออ
ก้อนเดียว
ฮะ เออมาก่อนเดี๋ยวก็ช่างมัน
ใช่ใช่ใช่
มัดเลยนี่นะโอ้ตายมันผสม่นี่รู้ดีแหละนี่มาใส่นี่หน่อย
นี ยังไงก็จองได้เด้อ
ใส่นี่
เอาน้ำมาใส่นี่เนาะ
ว้าว นั่นแหละ
เอาน้ำเปล่าใส่
อันไหนอร่อยอันไหนอร่อยก็นั่นแหละ
เผื่อคนไม่ชอบเลือดเอาหมอนี่เด้อ
ใส่ไปเลย นั่นแหละ โอ้ยเอาชิ้นใหญ่ๆก็ได้นั่นแหละจะได้ไม่เละว้าวชอบ
ก็ได้กูว่าจะเอาไว้สองถุงเนาะไว้ใส่
ถูกใจเลย
เขียงในมันนี่
นี่
ถุง
ถูกใจเลยจ้าเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะวันนี้เราจะไปเลี้ยงที่สภ.
เขียงในมันนี่ ที่ไม่เห็นอะเขียงในเลือด
น้องบุญนาคนะคะ
เลือด
โอ้ยยังหลายเลยวันนั้น
ขนมจีนเด้อจ้า เดี๋ยวไปดูกันตายายสายลุยเลย
ยิ้มนี่วันมึง
นี่จ้า มาแล้ว อันนี้ มาเลี้ยงขนมจีนที่สภ.แล้วจ้านี่
มาวันนี้ก็เดี๋ยวเราถุงขยะไม่ใช่สิ่งมัน
<laughs> ไม่พอเพิ่มได้นะคะ
โอ้เดี๋ยวเขากำลังไปเอามาให้ครับกำลังไปเอาถุงขยะไอ้เขามีมา
<laughs> นี่ หลวงปู่มา เลี้ยงที่โรงพักน้องบุญนาค
เอาแต่งตัวรอ
เป็นตำรวจ
แต่งตัวรอแท้ทวัน
มาเลี้ยงตำรวจที่น้อง
หลายครับ
โอ้ตอนหลายค่ะหลายทุกตอนค่ะ <laughs> หลายทุกตอนค่ะ วันนี้ตอนหลายทุกตอนเลยค่ะ
อันนี้ให้ใคร
เอาหยิบถือตักให้นะคะ
ได้จ้ะ
ขโมยพักกันเลย
พักอยู่ทั้งนุ่นเด้อค่ะเด้อ
พักอยู่ไหม
เอาใส่เองเลยพัก
นาย
นี่
เอ๊ะกินก่อนใครจะเป็นนายไม่ใช่
มา
หนูนั่งดีๆอย่าลง
เลี้ยงที่สภ.น้องบุญนาค
โอ้ ครับครับ
นี่มาขอบคุณ
เอาก่อนเลยครับ
ที่ตำรวจทุกนายที่ได้ไปช่วยในงาน
กินก่อนเนี่ยเปียบ
มุทิตาจิตของหลวงปู่เนาะหลวงปู่ก็มีน้ำใจมาเลี้ยงขนมจีนจ้า
ได้ถูกหนูยาย
วันนี้
จักรยานหน่อย
มันตักผักกัน
ได้เลย
โอ้โหโอ้
ผักจานใช่ไหม